เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกมเดิมนะครับกับ Marvel Super War นะฮะวันนี้นะครับเรามีนัดกันนะครับผมกับ Marvel Super War นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับ Marvel Super War เนี่ยเขามีอัปเดตใหม่นะครับเป็นการอัปเดต patch ครั้งใหญ่เลยนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะก็ได้มีการปรับปรุงเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ฟรีประจำสัปดาห์การปรับเปลี่ยนการปรับแต่งฮีโร่ nerf buff ฮีโร่นะครับแล้วก็มีคำสั่ง รวมพลฮีโร่ใหม่นะครับผมเขาก็ได้รีหมดแล้วอันนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดทีหลังนะครับสิ่งที่เราจะมาพูดในวันนี้แล้วก็อัปเดตในวันนี้นะครับเป็นในส่วนของการปรับฮีโร่ใน patch ล่าสุดนี้นะฮะสำหรับ patch นี้นะครับมีการปรับอยู่ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับผมมี Iceman Quicksilver กัปตัน Marvel Magneto Namor Gambit แล้วก็ Black Knight นะครับมีทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาปรับอะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วมันโหดขึ้นตัวไหนโหดขึ้นตัวไหนกากลงนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้เพื่อนๆฟังแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับการเล่นในตัวต่อๆไปนะครับโอเคครับผมไปรับชมกันเลยดีกว่า มาดูตัวแรกกันนะครับผมกับ Iceman นะครับ Iceman เนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับฮีโร่สายพลังงานตัวอื่นๆเนี่ยนะครับการเคลียร์เลนของ Iceman ในช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะช้ากว่าตัวอื่นนะครับผมแล้วก็ความสามารถในการเข้า teamfight ในช่วง late game เนี่ยนะครับ damage ของ Iceman เนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับผมแล้วก็เขาได้มีการปรับใหม่หมดเลยนะครับในหลายๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill นะครับโบนัสเนี่ยได้มีการปรับใหม่หมดเลยนะครับซึ่งเขาได้มีการปรับในส่วนของ skill ติดตัว skill ที่ 1 แล้วก็ skill ที่3 Ultimate Skill ของเขานะครับซึ่ง skill ติดตัวนะครับผมก็คือว่าเขาได้ทำการลดค่าการเปิดใช้งานโล่จาก 160 หน่วยเหลือเพียงแค่ 120 หน่วยเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าเขาได้ทำการเพิ่มเปอร์เซ็นต์บวกประสิทธิภาพพลังงานเข้าไปนะครับผมทำให้โล่ของ Iceman เนี่ยนะครับผมก็คือว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมในช่วง late game นะฮะแล้วก็ skill ที่1นะครับผมที่มีการปรับนะครับก็คือว่า skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นเพียงแค่การลด cooldown ของ skill เท่านั้นนะฮะก็จะทำให้ skill ที่1เนี่ยนะครับผมสามารถที่จะใช้ได้บ่อยขึ้นใช้ได้ถี่ขึ้นนะฮะแล้วก็ skill ที่มีการปรับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Ultimate Skill ของเขานะครับหรือว่า skill ที่3นะครับก็คือว่า skill นี้เนี่ยนะครับผมมีการเพิ่มความเร็วพลังเยือกแข็งจาก 1,200 หลาต่อวินาทีเป็น 1,500 หลาต่อวินาทีปรับความกว้างของ skill จาก 120 หลาเป็น 250 หลา เพิ่ม damage และ damage โดยรอบของ skill ลดเวลา cooldown นะครับผมส่วนต่างจากเดิมเนี่ยประมาณ 10 วินะครับผมเฉลี่ยนะฮะทำให้ skill ที่3 Ultimate Skill ของเขาเนี่ยนะครับผมมี damage ทำ damage ได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น กว้างขึ้น แรงขึ้น แล้วก็ลด cooldown ลงนะฮะบอกได้เลยว่า skill ที่4เนี่ยนะครับมีการปรับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับมีการ buff ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมมีการปรับให้มันเรียกได้ว่าโหดขึ้นนะครับในการเคลียร์ creep ช่วงต้นเกม แล้วก็การทำ damage ในช่วง late game นะครับบอกได้เลยว่าใครที่เล่นฮีโร่ตัวนี้อยู่นะครับน่าจะยิ้มออกกันได้แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ที่มีการปรับตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวที่2นะครับที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือเจ้า Quicksilver นั่นเองนะครับผมมีการลดการใช้พลังงานจิตของ skill ที่ 1 ปรับความเร็วในการชาร์จของ skill ที่ 2 พร้อมกับลดการเคลื่อนที่ช้าของทีมตัวเองเวลาโดน ulti ของเขานะครับผมเพื่อให้ Quicksilver นี่นะครับผมมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ก่อนดีกว่าว่าเขาปรับอะไรบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่ามีการ buff ขึ้นอีกแล้วนะครับ patch ก่อนนู้นก็ buff ขึ้นนะถ้า ผมจำไม่ผิดนะน่าจะ buff ขึ้นนะครับ patch โอ้โหตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 แล้วนะครับโอเคเรามาดู skill ที่1นะครับ skill ที่1เนี่ยนะครับผมก็คือว่าเขาได้มีการลดการใช้งานพลังจิตลงไปนะครับผมปกติเนี่ยทุกเลเวลเนี่ยมันจะกินพลังงานจิตประมาณสัก 75 หน่วยนะครับแต่ว่าอันนี้เขาปรับเป็นใหม่หมดเลยนะครับมันก็จะกินพลังงานจิตอยู่ที่ 75 เหมือนกันนะครับแต่ว่าพอเราเลเวลสูงๆไปเนี่ยครับการกินพลังงานจิตมันก็จะลดลงลดลงลดลงนะฮะลดลงตามเลเวลนะฮะแล้วก็ skill ที่2นะครับผม skill ที่2เนี่ยลดระยะห่างของเวลาในการชาร์จแต่ละครั้งนะครับผมซึ่งลดลงจากเดิมเนี่ยประมาณ 0.5 วินะครับแล้วก็ Ultimate Skill นะครับผมมีการปรับเอฟเฟกต์ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของสนามพลังเวลาที่มีผลต่อพันธมิตรเป็น 40% ก็คือว่าลดการเคลื่อนที่ช้าของทีมตัวเองนะครับผมเวลาโดน ulti ของเขานะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็เป็นการปรับนะฮะเป็นการปรับเป็นการ buff ขึ้นนะครับ จัดไปฮะเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวที่ 3 กันนะครับ ตัวที่3นะครับที่มีการปรับนั่นก็คือเจ้าแมกนิโตนั่นเองนะครับแมกนิโตเนี่ยมีการ buff ขึ้นเหมือนกันนะครับเป็นการ buff ขึ้นนะฮะแมกนิโตเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับเมื่ออยู่ในเลนนะครับเขาได้มีการปรับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมีการปรับให้มันใช้ skill ได้ง่ายขึ้นนะครับผมปรับเพิ่มความสามารถการควบคุมในหลาย ๆ ด้านนะครับทำให้แมกนิโตเนี่ยนะครับมีความสามารถในการยืนเลนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเขาได้มีการปรับ ทั้ง skill ที่ 1 แล้วก็ skill ที่2นะครับซึ่ง skill ที่1เนี่ยนะครับผมเมื่อเวลาเราปล่อยลูกบอลเหล็กออกไปเนี่ยก็คือว่ามันจะวิ่งทะลุผ่าน creep ไปเลยนะครับแล้วก็เพิ่มความกว้างของระยะการโจมตีของลูกบอลเหล็กด้วยนะครับจาก 120 หลาเป็น 175 หลานะฮะแล้วก็ skill ที่2นะครับผมมีการ เพิ่มการลด speed ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับปกติเนี่ยเวลาเรากดใช้ skill ที่ 2 ของเขาเนี่ยมันจะเป็นการลดความเร็วของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมนะครับมันก็จะลดไปนะครับ 30 35 40 45 50 นะครับผมตามเลเวลของ skill นะครับแต่ว่าเขาปรับใหม่หมดเลยนะให้มันเป็น 50% ทุกเลเวลเลยนะครับผมทำให้ skill ที่2เนี่ยนะครับมันปล่อยหนืดได้เยอะกว่าเดิมทำให้หนืดกว่าเดิมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีการ buff ขึ้นนะครับผมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม 2-3 ตัวที่ผมได้เอ่ยไปนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันนะครับ กัปตันมาเวลเนี่ยก็เป็นการ buff ขึ้นนะครับการใช้โล่ของกัปตันมาเวลนั้นค่อนข้างยากนะครับผมทำให้ยากที่จะใช้ในการป้องกันนะครับผมซึ่งเขาได้ลดความยากในการใช้โล่ลงนะครับเพิ่มความสามารถในด้านอื่นๆนะครับผมเพิ่ม ให้มันมี damage ที่เยอะยิ่งขึ้นนะครับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับได้มีการปรับประมาณสัก3 skill นะครับ skill ติดตัว skill ที่ 1 แล้วก็ skill ที่2นะครับซึ่ง skill ติดตัวเนี่ยก็นะครับปกติเนี่ยกัปตันมาเวล skill ติดตัวเนี่ยนะครับผมการโจมตีธรรมดาหรือว่าการใช้ skill สร้าง damage เนี่ยมันจะทำการเก็บ stack ครบ 3 ชั้นใช่ไหมเพื่อจะเรียก สร้างโล่ให้กับตัวเองนาน 2 วินาที แล้วมันก็จะ cooldown ใหม่นะครับซึ่งตรงนี้แหละครับเขาได้มีการปรับนะจากปกติเนี่ยมันจะเก็บ stack 3 ชั้นใช่ไหมให้มันเหลือ 1 ชั้นแล้วนะครับผมถูกปรับให้เหลือแค่ชั้นเดียวนะครับแล้วก็ลดระยะเวลา cooldown ของ skill ติดตัวนะครับผมแล้วก็ปรับโบนัสโล่เพิ่มขึ้นนะครับจาก 120% เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น บวก 180% เลยนะครับทำให้ skill ติดตัวของเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะเรียกโล่ออกมาได้ไวขึ้นเยอะขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้เกราะนี่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ skill ติดตัวนะฮะแล้วก็ skill ที่1นะครับ skill ที่1เนี่ยก็เป็นการ เวลาเรากดใช้ skill นี้นะครับผมมันจะทำการ reset cooldown ของการโจมตีทั่วไปนะฮะแล้วก็ skill ที่2นะครับผมมีการลดเวลา cooldown นะครับผมของ skill นะจากเดิมเนี่ยส่วนต่างประมาณ 2 วินะครับโดยเฉลี่ยนะแล้วก็มีการเพิ่มโบนัส damage จากบวก 80% ขึ้นมาเป็นบวก 120% นะครับผมซึ่งทำให้ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับโหดขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับกัปตันมาเวลนะครับสามารถที่จะเรียกเกาะเรียกโล่ของตัวเองมาใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับผมมีการ reset เวลา cooldown นะครับผมลดเวลา cooldown นะครับแล้วก็เพิ่มโบนัส damage นะครับทำให้ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโหดขึ้นแน่นอนแล้วก็ฟาร์มไวขึ้นด้วยนะฮะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมมีการ buff ขึ้นเป็นการ buff ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันนะครับ ตัวต่อมานะครับเนมอร์นะฮะเนมอร์เนี่ยผมก็ได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะครับที่ว่าเขาจะมีการปรับนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมเนมอร์เนี่ยมีทั้งการปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันโหดขึ้นหรือมันกากลงเพื่อนๆต้องเอาไปลองเล่นกันเอาเองนะครับซึ่งมีการปรับ skill ที่ 2 แล้วก็ skill ที่ 4 นะครับ skill ที่2เนี่ยมีการปรับความกว้างรัศมีการโจมตีของศัตรูจาก 100 หลาเป็น 175 หลานะครับเพิ่มโล่ของ skill ที่2นะฮะแล้วก็ skill ที่3 ultimate skill ของเขานะครับผมมีการลบเอฟเฟกต์การดึงศัตรูเข้ามาตรงจุดกึ่งกลางนะครับลบออกไป แล้วก็มีการปรับเวลา cooldown ให้มันเป็น 50 วินาทีทุก level skill เลยนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ให้กับ skill ปรับความกว้างของ skill จาก 500 หลาเป็น 700 หลานะครับก็เรียกได้ว่ามีการปรับนะครับเป็นการปรับขึ้นปรับลงนะครับอันนี้ก็คือว่าเพื่อนๆต้องไปทดสอบเล่นกันเองนะครับว่ามันโหดขึ้นหรือว่ามันกากลงก็ใครไปเล่นมาแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันจัดไป ตัวต่อมานะครับแกมบิดนะครับแกมบิดเนี่ยก็โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฮีโร่สายระเบิดพลังในระยะประชิดนะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะสร้าง damage ในระยะไกลได้นะครับของ skill ที่1นะครับซึ่งตรงนี้แหละเขาได้มีการปรับของ skill ที่ 1 ลงไปนะครับซึ่ง skill ที่1เนี่ยนะครับผมเป็นการลด damage ระยะกลางจาก 0.75 เป็น 0.65 นะครับแล้วก็เป็นการปรับลด damage ระยะไกลจาก 0.45 เป็น 0.3 นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฟังก็อาจจะงงหน่อยนะครับก็คือว่า skill ที่1เนี่ยนะครับผม damage เนี่ยมันจะอิงตามระยะนะครับผมซึ่งระยะห่างมากมันก็ damage มันก็จะเบาลงนะฮะก็จะมีแค่นี้นะครับสำหรับแกมบิดนะฮะ skill เดียวที่มีการปรับที่มีการ nerf นะฮะ ตัวสุดท้ายของ patch นี้นะครับนั่นคือเจ้า Black Knight นั่นเองนะครับ Black Knight เนี่ยนะครับเป็นฮีโร่ที่มี damage สูงมากนะครับผมแล้วก็ damage มันเนี่ยสามารถที่จะสร้างได้ต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งตรงนี้แหละนะครับเขาได้มีการลด damage ต่อเนื่องของ Black Knight ลงไปนะครับทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสโต้ตอบมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเขาได้ปรับในส่วนของ skill ที่2นะครับผมมีการลด damage ของ skill ที่2นะครับผมแล้วก็ลดการฟื้นฟูค่า HP ของ skill ที่2นะครับทำให้ skill ที่2เนี่ย damage มันลดลงการฟื้นฟู HP ให้ก็ลดลงนะครับก็มีการปรับแค่ skill เดียวนี่แหละนะฮะ skill ที่2นะครับก็ถือว่ายังโหดอยู่นะครับสำหรับ Black Knight ตัวนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปการปรับฮีโร่นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยแล้วกันเนาะนะครับโอเคหาเพื่อนดูคลิปจบแล้วอ่ะบอกก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุป คำสั่งรวมพลฮีโร่นะครับว่า เราจะสรุปกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมในการเติมซื้อคำสั่งรวมพลฮีโร่ในครั้งนี้นะครับผมโอเคนะครับก็ฝากเพื่อนด้วยนะฮะโอเคนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ